เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับ พวกเรา NJ Chicky จะมาเอาชีวิตรอดในขอนไม้แบบ professional
จะใช่แล้วจ้องจ้อง
เสียงอะไรอ่ะ
เอ้ยวันนี้ชิกกี้แต่งตัวเป็นอะไรของชิกกี้นะทำไมถึงไม่เหมือนกันล่ะไหนบอกว่าธีมเดียวกันไงอ่ะ
เอเจเธออยู่ไหนเนี่ยทำไมเสียงทำเสียงอย่างนั้นน่ะเอา
ฉันอยู่นี่
โอ้ my god อะไรของเธอเนี่ยแต่งตัวอะไรของเธอ น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยก็ไหนนายบอกว่าจะเป็นธีมเดียวกันไงล่ะชิกกี้
โอ้ยโอ้โหโผล่มาตาหนึ่งว่าน่ากลัวแล้วโผล่มาสองตาน่ากลัวกว่าเดิมอีก
เฮ้ยเดี๋ยวนายบอกจะแต่งตัวเป็นขอนไม้แบบว่าเป็นขอนไม้อ่ะ
ฉันแต่งตัวเป็นขอนไม้ชัดๆเลยเนี่ยดูยังไงก็ขอนไม้นี่มีขวานปักตูดมาด้วยไม่ขอนไม้ตรงไหน
แล้วไม่เห็นบอกเลยว่าจะแต่งเป็นขอนไม้แบบ real life อ่ะไม่ได้แบบแต่งเป็นขอนไม้แบบนี้ฉันก็แต่งเป็นขอนไม้เหมือนกันดูมีเห็ดเกาะด้วย
เดี๋ยวนะขอนไม้ของเธอทำไมมีลูกตาเป็นมาร์ชเมลโล่ใหญ่ขนาดนั้น
เอ้าก็ไว้จ้องมองนายยังไงล่ะ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ขอนไม้แล้วอันนี้แบบว่ายางนางพญาไม้อะรู้จัก
เออฉันเนี่ยแหละเป็นหนึ่งในแบบว่าพวกภูตผีในป่าไม้อ่ะ
พูดผีขอนไม้ต่างหากล่ะที่เธอแต่งนะ
<laughs> โอ้ยโหไม่ตรงกันอีกแล้วแต่งไม่ตรงกันอีกแล้วเนี่ย
มันไม่มีทางตรงกันแน่นอนถ้าเธอแบบว่าแต่งหลุดธีมขนาดนี้
เฮ้ยขอนไม้ไม่ขอนไม้ตรงไหนเอาปากกามาวงเลย
โอเคเหมือนเป็นเจ้าที่ขอนไม้ซะมากกว่า
โถเอ๋ยชิกกี้เอาน่า
โอเคเอาแหละอย่างที่บอกไปเลยครับทุกคนวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในขอนไม้แต่ไม่ใช่การเอาชีวิตรอดธรรมดา
เพราะว่าเราจะเอาชีวิตรอดแบบมือโปร
ใช่แล้วโดยใช้อาชีพสุดโหด
มาดูกันว่าถ้าพวกเราใช้อาชีพสุดโหดพร้อมกับแบบเอาชีวิตรอดในรูขอนไม้นั่นน่ะมันจะเป็นยังไง
ใช่แล้วรอบที่แล้วอะนะทุลักทุเลสุดๆไปเลยรอบนี้มาดูกันดีกว่าว่าพอใช้อาชีพสุดโหดแล้วเนี่ยเราจะสามารถใช้ชีวิตแบบ easy ขนาดไหน
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยแต่อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
และอย่าลืมสามารถไปอุดหนุนพวงกุญแจ NJ ชิกกี้กวางเด๋อได้ที่ลิงก์ Shopee ด้านล่างเลยนะครับ
ถ้าไม่ซื้อแล้วก็เดี๋ยวจะหักคอเลยอ่ะไม่ใช่
เฮ้ยใจเย็น NJ เอาแหละไปลุยกันเลย let's go bro
Let's go baby
พวงกุญแจชิกกี้ NJ กวางเด๋อสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ลิงก์ Shopee ด้านล่างเลยนะครับทุกคน เอาแหละขอนไม้หมายเลขหนึ่งจงไปขยายแคมป์ซะ
ได้เลยครับกัปตันเดี๋ยวผมจะจัดการเองอะไรของนายอะชิกกี้หน้าที่ของฉันมันไม่ใช่การเปิดแคมป์สักหน่อยหน้าที่ของฉันคือการหาอาหารเพราะว่าฉันเป็นขอนไม้ที่มีเห็ดเกาะเห็ดมีพิษเท่ากับว่าล่อพวกสัตว์มากินได้
เพราะจริงด้วยส่วนฉันเป็นขอนไม้ที่มีขวานปักตูดอยู่ก็ต้องไปตัดไม้สินะ
ใช่แล้วนั่นนะหน้าที่ของนายเลยนะ
ฉันโยนตัวเองลงแคมป์ไฟไปเลยได้ไหม
อุ้ยฉันก็เหมือนกันนะน่าจะได้แบบว่าเยอะอยู่นะเนี่ย
พระโจ ลงไปเลยอย่างเงี้ย เอาแหละขยายแคมป์เรียบร้อย
สุดยอดเอาลาไปเปิดโลกกว้างดีกว่า
ก่อนอื่นเลยนะ เอ็นเจ จงตามหาขอนไม้สักอันหนึ่งก่อนเลยนะ
นี่ฉันเจอแล้วขอนไม้อ่ะ
โอ้เจอแล้วเหรอไวมากเลย
ใช่แล้วแถมอยู่ใกล้นี่อาคารสีขาวด้วย
โอเคคืนแรกเราอาจจะไปเอาชีวิตรอดในนั้นโอ้เดี๋ยวนะคืนแรกๆไม่จำเป็นก็ได้นี่นะมันไม่มีตัวอะไรมาไล่เรา
ใช่แล้วชิคกี้จะเจอสองขอนไม้ด้วยซ้ำนะเนี่ย
เยี่ยมเลยขอนไม้เต็มไปหมด
เลือกแหละจะเอาขอนไม้หนา
ในวันนี้เราจะต้องช่วยเด็กๆมาอยู่ในขอนไม้พวกเราด้วยนะ
เข้าใจแล้วโอ้เอาเด็กมาอยู่ในขอนไม้
ใช่แล้วให้เห็นว่าแบบ
<laughs> น่าจะอึดอัดกันน่าดูโอ้ย
ขอนไม้ของเราเนี่ยปลอดภัยอยู่ได้ 100% เด็กๆก็อยู่ได้เห็นไหม
โอเคตามนั้นส่งของมีค่าไหมหมดไม่อย่างนั้นฉันจะเอาตาปนๆนี้กินหัวนาย
ฉันว่าแค่วิ่งไปเจ้าหมาป่าก็วิ่งหนีไปแล้วแหละ <laughs> จังหวะนี้น่ากลัวชะมัดเลยเธอ
เฮ้ยน่ากลัวที่ไหนอ่ะออกจะแบบน่ารักตุมุตุมีอ่ะอุ้ยเจ็บนะ
น้องๆคิดว่าตัวละครพี่ เอ็นเจ เนี่ยน่ากลัวหรือน่ารักกันแน่ลองพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
พิมพ์บอกว่าน่ารักสิน้องๆทุกคนต้องบอกว่าน่ารักนะเข้าใจไหม
เฮ้ยโอ้โหอย่าไปฝืนน้องๆเขาแค่น้องๆเขานั่งดูนี่ก็ดีแค่ไหนแล้วน่ากลัวขนาดนั้นอะ
<laughs> โอ้ยชิกกี้นะก็พูดกันไปอ่ะ
ตาโปนเชียวเอาแหละฉันได้ทั้งหนังหมาป่าหนังกระต่ายมาแล้ว
ฉันไม่ได้สักหนังหนึ่งเลยอ่ะฉันต้องหาเหล็กก่อนนะเพราะว่าฉันจำเป็นจะต้องทำป้อม
ส่วนฉันเนี่ยมีที่ที่หนึ่งที่จะต้องไปนั่นก็คือโซนภูเขาไฟ
ไปทำไมหรอ
ฉันจะไปหาถุงไงล่ะถุงเผ็ดอะไอถุงเผ็ดอะไร
ถุงเผ็ด <laughs> โอเคถุงสุกเข้าใจแล้วโอ้ยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเราจะได้แบบว่ามีอาหารกินใช่ไหม
<laughs> ถุงสุกถุงสุก ใช่แล้วฉัน plan ไว้หมดแล้ว เอ็นเจ ว่าฉันจะต้องหาอะไรบ้างเพื่อเอาชีวิตรอดในนั้นได้แบบชิลๆ
เอ้ย โอ้ยถ้าไปพูดเล่นไป คนนี้นี่เขาแบบว่าเป็นคนจริงจริงๆเลยนะ
ใช่ครับผมคนจริงครับชิกกี้คนจริงอ่ะ
เออชิกกี้คนจริง
ฉายาผม เอาแหละขอนไม้ number one ตอนนี้ขยายแคมป์ได้ถึงไหนแล้ว
ไม่ไม่ได้ขยายอ่ะ
<laughs> เฮ้ยโอ้โหทำไมพูดแบบไร้ความรับผิดชอบขนาดนั้น
อ้าวทำไมฉันต้องขยายด้วยอ่ะฉันก็ต้องมาหาของก่อนส
ถ้าเป็นขอนไม้เราก็ต้องช่วยขอนไม้ในการขยายไม้เอ้ยอะไรนะ
ิ แปลกๆ
เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรวิ่งสกสักสกสักสกสัก
หูฝาดหรือเปล่าชิกกี้เสียงฉันเองอะวิ่งแบบว่าผ่านดงไม้อะ
โอ้โหเธอเป็นขอนไม้อะไรเนี่ยเป็นเจ้าป่าเหรอวิ่งตัวใหญ่ขนาดนั้น
เท้าหนักไปหน่อยโทษที นี่มันแค่คืนแรกเองยังไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก
ใช่เจ้ากวางเหรอว่ายืนอยู่ในบ่อน้ำชิว
เออนี่ฉันว่าเต็มแน่นอนอ้าว
ๆนี่ฉันเติมก่อนแล้ว
ฉันก็มีอีก
นี่ฉันก็มีอีกยัดเข้าไป
อุ้ยแป๊บเดียวฉันลืมเห็นตัวเองว่าหิวนะสิเนี่ย
อุ้ยโอ้โหฉันกินอาหารไปหมดแล้วเมื่อกี้นี้โทษทีเอ็นเจ
ชิกกี้โหดร้ายมากเลยอ่ะฉันคาบเข็มทิศนะจะได้ไปช่วยเด็กง่ายๆ
เยี่ยมเลย โอเค
เอาล่ะฉันไปลุยช่วยเด็กดีกว่า
ฉันไม่ลุยโซนภูเขาไฟต่อ
โอเค
นี่ฉันเป็นแบบว่าขอนไม้ที่ไม่กลัวไฟอยู่ในโซนภูเขาไฟเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าขอนไม้แห่งไฟ
สุดยอ ด ว้าแล้วก็เผาไหม้ด้วยไฟ
ใช่แล้วฉันก็กลายเป็นตอตะโก
<laughs> ใช่
โอ้ยนี่ไงสุกแล้วฉันกระโดดลงลาวาเรียบร้อย
โอ้ ยเป็นไง สุดยอดอยู่ดีๆไม่ชอบอยากกระโดดลงลาวา
เปิดกล่องนี่โอ้โหได้บูปิน
ฉันไปช่วยเด็กคนแรกอยู่และฉันก็เอาหนังหมาป่ากับหนังกระต่ายที่นายวางไว้มาแลกหมดแล้วด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเอ็นเจโอ้โห อันนั้นจะกะเอาไว้แลกเองทำไมเธอขโมยกันอย่างนั้นล่ะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจแต่ฉันเอาไปคืนก็แล้วกันนะนี่ไงมันต้องมีสักตัวหนึ่งแหละที่แบบว่า drop หนังอันนี้ไง
ขากระต่ายให้ฉันด้วยนะเอ็นเจ
ค่ะกระต่ายว่านายได้ถุง20ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ยังไม่ได้ถุง20เลยอ้อจริงๆฉันก็ตามหาอยู่แหละแต่ว่ามันยังหาไม่เจอสิ
โธ่เอ้ยกระจอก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 
ว่าฉันกระจอกเอาหนังขากระต่ายฉันคืนมาเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวฉันหาให้ก็ได้โธ่เอ้ยฉันได้เด็กคนแรกมาแล้วด้วย
โอเคเยี่ยมยอด
นี่หนังหมาป่าฉันเอาไปคืนพร้อมกับอาหารมหาศาลโอเคมาถือว่าหายกัน
ตอนนี้ฉันเป็นขอนไม้ที่ใส่ชุดเกราะแล้วเอ็นเจ
เฮ้ยเผลอเก็บไปสินะ
ไม่มันชุดเกราะมันเป็นสีน้ำตาลมันเข้ากับว่าไม้ของฉันอยู่แล้ว
อ๋อ โอเค
เหมือนกิ่งไม้กิ่งใหญ่ที่งอกออกมา
จริงๆฉันก็ใส่ได้เหมือนกันนะเนี่ย
เธอก็เป็นขอนไม้เธอก็ใส่ได้เหมือนกันเอ็นเจ้
โอ ยฉันเกือบเอาเด็กมาแบบมาปล่อยแคมป์อีกแล้วว่ะ
เอ็นเจไม่นะอย่าปล่อยในแคมป์เธอเอาไปปล่อยไกลๆเลย
โอเควางไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันอยู่นี่ไปก่อนนะจ๊ะ
ไหนเธอเอาอาหารจำนวนมากมาด้วยเหรอ
เอามาด้วยอยู่นี่
โอเคมาเลยฉันกำลังหิว
แหม เอาชิกกี้หนังหมาป่าเจอไหมหนังกุตุยอะ
ยังเลยโอ้โหนี่ฉันต้องมานั่งโอ้เจอแล้วโอ้โหต้องบ่นต้องบ่น
โอ้ยเกือบแล้ว
โอเคได้มาแล้วแบบนี้ชิวๆแล้วแลกกระเป๋ากันเลยแล้วก็หนังหมาปู่
โอ้ยฉันต้องไปหาเหล็กเพิ่มแต่ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กคนที่สองอยู่ไหนอะชิกกี้
โอ้เธอคงต้องใช้แบบว่าจิตวิญญาณในการตามหาเด็ก
โอ้ยใช้จิตวิญญาณอีกแล้วเหรอดมกลิ่นเอาก็แล้วกัน
ว้าวฉันเจอปราสาทคาวทิสด้วย
แล้วเจอเด็กด้วยหรือเปล่าล่ะ
ไม่เจอ
ไร้ประโยชน์ให้ตายเถอะฉันก็ลืมคิดไปเลยเนาะแล้วฉันจะสร้างอันนี้ทำไมอ่ะเข็มทิศอ่ะถ้าสุดท้ายไม่ได้เอาเด็กมาวางไว้มันก็ช่วยไม่ได้อยู่ดีนี่นา
ถูกต้องแล้วแหละ
โอ้ยชิกกี้เพราะนายเลยอ่ะ
พยายามช่วยให้ได้เยอะที่สุดก็พอ เอ็นเจ ไม่จำเป็นต้องช่วยครบ
หาคนที่สองยังหาไม่เจอเลยชิกกี้
เฮ้ยโอ้โหฉันไม่เจอโบสถ์สักทีอ่ะฉันอยากได้ถุงเผ็ดเอ้ยถุงเผ็ดอีกแล้ว
ถุงเผ็ด <laughs> โอเค
สงสัยวันนี้อยากกินเผ็ดนะเนี่ย
เรียกว่าต่อไปนี้คือถุงเผ็ดก็แล้วกันนะชิกกี้
ถุงร้อนถุงสุกโอ้เดี๋ยวนะฉันเหมือนโดนตัวอะไรไล่แล้วแหละตอนเนี้ย
ตอนนี้ฉันก็เป็นขอนไม้ที่ใส่นี่เหมือนกันชุดเกราะสีน้ำตาล
โอเค เอ็นเจ สามารถวิ่งได้ชิวๆเลยนะเจ้ากวางมาไล่ฉันน่ะ
ได้เลย
วันนี้ทรัพยากรมันหายากแปลกๆนะเนี่ย
ฉันไม่ค่อยเจอถังน้ำมันเลยอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะกลับย้อนรอยไปที่แคมป์เด็กคนแรกแล้วกันนะไม่ใช่สีถ้ำเด็กคนแรกเด็กคนที่สองอาจจะอยู่ใกล้ๆก็ได้
หรืออาจจะอยู่อีกฟากหนึ่งก็ได้ เอ็นเจ
เฮ้ยโหฉันไปอีกฟากหนึ่งมาแล้วอ่ะเด็กคนแรกอยู่แถวนี้เด็กคนที่สองอาจจะอยู่ใกล้ๆถัดไปโอ้ฉันเจอสตองโฮแล้วด้วย
โอ้ฉันเจอขวานแดง
อุ้ยสุดยอดเจอทุกอย่างยกเว้นเด็กคนที่สอง
โอ้แล้วฉันก็เจอกล่องดำ
อุ้ยโอ้ยบอกทีว่าได้ของโหด
โอ้ยก่อนเจอของโหดนี่ฉันจะตายแล้วเนี่ย
โอ้ไม่นะเฮ้ยฉันได้ยินมาเสียงกบกระโดดขึ้นมาจากน้ำ
โอ้ยไม่ใช่แค่เจอแล้วกบเลียฉันจะตายเอ็นเจ
โอ้โหชิกกี้นายโดนกบเลียจนตายนี่คือแบบว่าเป็นบอกว่าหมายความว่าไงรู้มา
หมายความว่าไง
กระจอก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 
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะทำไงดีเลือดก็เหลือน้อยกล่องดำก็อยากได้
นายก็จัดการเจ้ากบพวกนั้นไปก่อนสิ
ฉันจะตายจากการที่แบบว่าโลภไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยไปขอนไม้อะไรไม่แข็งแกร่งเลยอ่ะ
โอ้โหนี่ฉันโดนตีขนาดนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งแล้วเอ็นเจ
เอาฉันอยู่ใกล้ๆนายนี่นะ
เฮ้ยนี่เธอจะมาขโมยกล่องดำฉันเหรอไม่นะไม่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 นี่
เอ้ยโอ้โหได้ยินเสียงเปิดคาหูฉันเลย
โอ้โหได้คุณใน2อันติด
สุดยอดเลยบอกให้ฉันเปิดก็ไม่เอาน่าจะได้ของดีกว่านี้
คุณในก็มีอยู่แล้วได้คุณในอีกโอ้ my god เฮ้ยโอ้ยนั่นขอนไม้หรือเปล่าขอนไม้เดินได้
นู้มีกล่องทอง ขอนไม้เดินได้คือฉันเองอุ้ยกล่องทองมันทองจริงไหมมันเป็นกล่องไม้ขอบทองหมายความว่าไงอ่ะโอ้
มันคือกล่องทองเอ็นเจ
ได้ของโหดซะด้วยอุ้ยทำไมฉันเจอบ้านตกปลาติดกันสองหลังเลยอ่ะ
ใช่แล้วฉันเพิ่งรูทของมาเมื่อกี้นี่แหละ
สุดยอดเขากลัวเราแบบไม่มีที่ตกปลาเหรอ
ใช่แล้วแหละ
ไฟฉายใหญ่นี่แหละสำคัญเลยเวลาเราเอาชีวิตรอดในขอนไม้เราจะเป็นต้องมีไฟฉายด้วย
ตอนนี้แคมป์ไฟเลเวล5แล้วอีกแค่ขั้นเดียวเอ็นเจ
เย้ไม่เจอเด็กคนที่สองเลยอ่ะ
เธอไปหาเด็กคนที่3ข้ามไปเลยก็ได้นะ
น่าจะใช่นะฉันว่าคงจะต้องข้ามไปแล้วล่ะ
ฉันยังไม่เจอโบสถ์ในโซนภูเขาไฟเลยอะไรกันเนี่ยฉันเจอทุกสิ่งก่อสร้างแล้วยกเว้นโบสถ์สงสัยฉันเป็นคนบาปไม่มีโบสถ์ให้เข้า
นั่นนะสิชิกกี้นายคนบาปโอ้โหที่เก็บมาทั้งกระเป๋านี่ไม่มีเชื้อเพลิงเลยเหรอที่ฉันเก็บมามีแต่เหล็กทั้งนั้นเลยโอ้ยชิกกี้ฉันลืมเห็นตัวเองหิวอีกแล้วอ่ะเกือบตายเลย
โอ้ my god เธอนี่ฟาร์มของไม่ดูเลยนะ
เอาล่ะฉันจะลองขึ้นไปหาข้างบนดูก็แล้วกันนะเด็กเอ๋ยเด็กน้อยโอ้ยโดนกบเลียเขาแล้วส่งเสียงออกมาหน่อยแล้ว
โอ้โอเคในที่สุดฉันก็เจอแล้วโบสถ์
เจอเด็กไม่ใช่เจอบทโอ้ยกวางมาตามฉันอ่ะแต่กวางตามฉันไม่ได้เพราะกวางติดบัก
โอ้กวางตามเธอฉันชิลแล้ววันนี้
ทำไมพูดงั้นนะชิกกี้ <laughs> ว่านายกำลังจะโยนภาระให้ฉันเลยนะ
ใช่แล้วฉันรอดแล้วแหละศัตรูที่อยู่ข้างหน้าฉันนี่ก็เยอะพอแล้วเอ็นเจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนหมาไล่กัดโชบชบชบอ๋ออ๋อตายแน่
เฮ้ยโอ้โห เกิดอะไรขึ้นเอ็นเจ
ตกกับดักแล้วโดนหมาลุมกัดฉันเป็นขอนไม้ที่โดนหมากัด
โอ้ my god ไม่นะ
เห็ดฉันหลุดออกจากหัวเลย
<laughs> นี่แค่เตรียมตัวเข้าไปเอาชีวิตรอดบนขอนไม้นี่เราก็ไม่รอดแล้วเหรอเนี่ย
ฉันมีแบนเดด
โอเคเดี๋ยวฉันไปฉันขอเปิดกล่องเอาของตรงนี้ก่อนนะถุงสุกจงออกมาเรียบร้อยได้แล้วถุงสุกเอ็นเจ
สุดยอด
เท่านี้ฉันก็เตรียมการพร้อมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปช่วยเธอแล้วเราไปเอาชีวิตรอดในขอนไม้กันเลย
ทำไมชีวิตฉันมาเศร้าจังเลยอ่ะมีคำว่าเดทอยู่บนหน้าฉันด้วยแต่รู้สึกแปลกๆมากเลยชิกกี้เหมือนชีวิตฉันมาจบแล้ว
มันแปลว่าอะไรรู้ไหมเอ็นเจคำว่าเดทบนจอของเธอ
แปลว่าอะไรเหรอ
ไม่ได้แปลว่าตายนะรู้เปล่า
แปลว่าอะไร
แปลว่ากระจอก
อ้าวโอ้ยแค้นเลยอย่างนี้แค้นเลยร้อยฉันลุกขึ้นมาได้คนเถอะ
รู้ไหมว่าคำว่ากระจอกเนี่ยไม่ต้องพูดดังๆก็ได้นะ
พูดเบาๆมันก็เจ็บฉันเข้าใจแล้วล่ะ
กระจอก
โอ๊ย
<laughs>
<laughs> หน่อยเนี่ยชิกกี้
นี่แหละจังหวะที่เธอล้มเนี่ยฉันซ้ำได้
นั่นไงฉันอยู่นี่ระวังหมาด้วยล่ะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการให้
ถ้านายตายแล้วก็ฉันจะรอเขามากระจอกไปตลอดชีวิตเลย
<laughs> ถ้าฉันตายนี่เสียชื่อขอนไม้เลยเนี่ย
ใช่แล้ว
เอาแหละขอนไม้ number one มาช่วยแล้วขอนไม้ number two กระจอก
หน่อยเนี่ยจะเติมคำว่ากระจอกไปทำไม
เอาแหละลุกขึ้นมาขอนไม้กระจอก
โอเคฉันพลาดเองรอบหน้าไม่พลาดแน่
<laughs> เอาแหละไปเลือกขอนไม้กันเลยดีกว่าเอ็นเจฉันว่านะ
แป๊บหนึ่งนะชิกกี้จะขอเปิดก่อนได้ไหมล่ะฉันอยากได้เหมือนกัน่นะ
นี ฉันได้ไฟฉายใหญ่มาแล้ว
เอ้ยหุยฉันได้ขวานแดงเหมือนกันนะ
ฉันก็ได้ขวานแดงเหมือนกัน
ฉันก็ได้ไฟฉายใหญ่
โอ้ยโอเควันนี้เราพร้อมแบบสุดๆไปเลยไปกันเลยก่ลับแคมป์ไปเตรียมของของเธอให้พร้อมดีกว่าเธอมีป้อมปืนกี่อันแล้วเนี่ย
ไม 3 อันแล้ว
โอเคถ้าเธอพร้อมแล้วสิ
เหลือแค่อาหาร
อาหารนี่ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าฉันมีถุงสุกยังไงล่ะ
ตอนนี้เลยหิวมาก
เอา <laughs> อ๋อตอนนี้เลยเหรอโอเคเดี๋ยวเฉาะให้แป๊บนึงนะชึบอ่ะย่างสุกย่างสุกโชะโชะโชะ
แต่หมายถึงอาหารตอนนี้ อุ้ยนายมีประโยชน์นี้มันดีจริงๆเลยนะปกติเป็นฉัน
ฉันถึงบอกไงฉันอยากให้มันมีอาชีพที่เกิดมาพร้อมถุงสุกจังเลยอะ
มันอาจจะโกงเกินไปนะชิกกี้เพราะว่ามีอาชีพที่แบบมาพร้อมกับธนูไฟแล้วยังไงล่ะ
ไม่เป็นไรเอาแหละไปลุยกันเลยเอาโหสุดท้ายเรามีเด็กคนเดียวอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วมีแค่คนเดียวเองเหรอ
ถ้างั้นย่างเด็กเลยกันนี่
เอ้ยโอ้ยสุกไหมนะ
เอาแหละลูกไหนดีเรียกขอนไม้เป็นลูก
ลูกไหน <laughs> ลูกไหนดีล่ะ
อันนี้ก็ได้มั้งอยู่ใกล้ๆเสาประภาคารพอดี
เอางั้นเหรอแต่นี้โล่งดีนะ
เอาอันนั้นก็ได้เอาโล่งๆก็ได้เอ็นเจ
เออฉันตั้งฐานทัพแป๊บนึงนะชิกกี้
เอาแหละเด็กยืนอยู่ตรงนี้เลยนี่โอ้ยมันอยู่บนเรือโนอาที่แบบว่าหัวเรือเฮ้ยโอ้โหยังไม่ทันไรมาแล้วเอ็นเจ
โอ้ ยเอ้ยอะไรอ่ะ
กวางเอ็นเจกวาง
มาเฉยเลยอ่ะ
เธอต้องวางข้างหน้ากับข้างหลังนะแล้วก็หันป้อมปืนฉันว่าหันป้อมปืนเข้าไหม
มันจะปื้บอย่างนี้เหรอ
อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละเอ็นเจแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมุมนี้
มันจะยิงก็ไปถึงเหรอชิกกี้มันกดได้เหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะอาจจะต้องลองดูแต่ฉันว่าป้อมฝั่งนู้นอันเดียวก็น่าจะถึงอยู่แล้วแหละ
ก็นั่นน่ะสิงั้น2 อันติดไปเลยละกัน ก็แต่อันนี้มันหันไปข้างนอกอ่ะ
ไม่เป็นไรกันตัวที่วิ่งมาทางนี้ไงอาจจะทันก็ได้
โอเคตามนั้น
เราสามารถทุบแล้ววางใหม่ได้เอ็นเจไม่ต้องห่วง มาแล้วโอ้โหโอ้โห
ว้า เป็นไงล่ะอุ้ยความโหดของฉัน
โอ้ยเห็นโอ้เดี๋ยวนะ
ได้ไหมล่ะมันก็มีตัวที่มาจากข้างหน้าเหมือนกันนะ
ฉันหัน ยังไม่ทันเห็นหมาเลยหมาตายหมดแล้วอะเอ็นเจ
<laughs> ไปหมดแล้วเอาอาหารสุกของสุก
นี่อาหารสุกนี้เรียบร้อ้ยกินกินช่ำ
อุ ย ฉันชอบอาชีพนี้ที่สุดเลยอ่ะบวกกับนายที่มีถุงสุกมัน
ๆนี่
perfect มากเลย
เอาแหละเราแอบอยู่ในนี้ชิวๆเลย
ไม่มีอะไรโหดแล้วหรอเอ๊ะเมื่อกี้นายชออะไรชิกกี้
ชอกระต่ายนี่เอาไปกินเอ็นเจ
อิ่มแล้วอ่ะชิกกี้ท้องจะแตกแล้วอิ่มมาก
โอ้ชิวมาก
โอ้ยแล้วมันก็เงียบสงบเกินไปไหมอ๋อเพราะว่าคืนนี้แบบว่าเจ้ากวางอยู่ที่นั่นสินะ
เจ้ากวางอยู่ที่แคมป์มีคนมาบุกแคมป์เอาแหละสบายสบายเอ็นเจ
โอ้โหย
โอ้โหคืนแรกก็แบบชิวๆแล้วเอ็นเจ
โอ้ยฉันไม่รู้แบบว่ามันจะอะไรจะง่ายขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะโอ้ยฝนตกชิกกี้ถ้าเข้าไปหลบในขอนไม้จะโดนฟ้าผ่าไหม
อ๋อจริงด้วยอยากรู้เหมือนกัน
ฉันว่าไม่นะ
นั่นสิเพราะว่าในขอนไม้เนี่ยไม่มีน้ำหยดลงมาเลยไม่มีฝนทะลุลงมา
ใช่แล้วโอ้ยปล่อยเด็กเดินตักฝนอยู่ข้างบน
<laughs> ปล่อยเด็กตากฝนอยู่ข้างบนแบบนี้แสดงว่าเราอาจจะไม่โดนฟ้าผ่าจริงๆก็ได้นะ
เป็นไปได้ไม่มีเสียงแบบคลื่นคลื่นคลื่นเลยอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะโอ้ออกมาข้างนอกแล้วจะเห็นสายฝนแต่พอเข้าไปข้างในปุ๊บฝนหายเอ็นเจ
อ้าว เฮ้ ยไหนลองยืนดูสิสายล่อฟ้าเหมือนมันจะเป็นแค่พายุฝนเฉยๆชิกกี้ไม่มีฟ้าผ่านะ
อย่างนั้นเหรอ
แต่ว่ายังวัดไม่ได้แฮะว่าจะโดนไหม
เอ๊ะปกติฝนตกทีไรนี่ฉันโดนฟ้าผ่าตลอดเลยนะ
อันนี้เป็นแบบฝนตกธรรมดา
โอ้มีฝนตกกับฝนตกพายุเข้า
ใช่แล้ว
แต่ฉันกลับไป craft สิ่งที่เรียกว่าตัวบอกเวลาซะหน่อยดีกว่าเอ็นเจ
โอเค
เอาแหละนาฬิกาบอกเวลา craft ไปเลยนี่
โอ้ย นายครับไวมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วเพราะฉันต้องรีบวิ่งหนีออกมายังไงล่ะโอ้นี่เจ้าตัวนี้ล่อมันมาให้โดนป้อมยิงเลย
มานี่เลยจ้าสวัสดี welcome to my home นะ
นี่นายคิดว่าจะมาชนะฉันได้อย่างนั้นเหรอนี่โอ้โห
ว้า วเรียบร้อยโอ้
นี่มันอุโมงค์นรกชัดๆเอ็นเจ
ย นั่นนะสิอุโมงค์นรกของจริงเลย
ตอนนี้ที่นี่เป็นฐานทัพของเราแบบ 100% แล้ว
สุดยอดนี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะเนี่ยแค่ยืนเฉยๆแล้วแบบนั่งแบบกินข้าวดูการ์ตูนกินหมูทอดเชียวๆหมูทอดหิว
หมูทอดอย่างนั้นเหรอ เอ็นเจเกมนี้ไม่มีหมู
<laughs> อยากกิน เอานี่ไงตัวฉันสีน้ำตาลน้ำตาลเหมือนหมูทอดเหมือนกันนะน่ากิน
ฉันว่าเธอน่าจะหิวเป็นการส่วนตัวอยากกินหมูทอด
ก็นิดหน่อยหิวนิดหน่อยดูตาโปนหิวจนตาโปนออกมาแล้ว
<laughs>
ขอน้ำตาเทียมหน่อยตาฉันแห้งมาก
ตาแห้งหมดแล้วเอ็นเจโปนขนาดนี้
โปนมากเลยเอาไว้จ้องน้องๆที่อยู่หน้าจอตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ดูสิน้องๆไม่ยอมกินผักนี่ฟ้องซะเลย
โอ้โหต้องกินผักนะครับน้องๆไม่งั้นนะเอ็นเจฟ้องพ่อแม่แน่นอน
จะไปฟ้องนะเนี่ยไม่กินผักอีกแล้วเนี่ยทำไมไม่กินผักฉันยังกินได้เลยนะ
เอาแหละมาดูกันซิคืนนี้เราจะลองอยู่ข้างบนอย่างนี้แล้วกันเอ็นเจ
ได้เลยมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
ตอนเราอยู่ในขอนไม้เดี๋ยวนะคืนนี้เจ้ากวางมาไล่ล่าเราเอ็นเจไม่ได้
เฮ้ย ไม่ได้แล้วถ้าเกิดเราอยู่บนขอนไม้เจ้ากวางจะสวบเราได้
งั้นเข้าไปข้างในดีกว่าใช่ไหมมุดเลยมุด
มุดลงเลย เอาล่ะฉันจะอยู่ตรงนี้นี่แหละ
โอเคฉันเปิดมุมมองที่หนึ่งเลยดูซิว่าจะมีตัวอะไรพุ่งมาไหม
ฉันเปิดมุมมองไกลๆดูไว้ให้แล้วกันรอบๆตัว
เอาแหละดูเหมือนว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังเงียบสงบอยู่นะไม่มีตัวอะไรมา
ยังไม่มีเลยนะ
โอ้เหมือนคืนนี้จะเป็นเจ้าแพะด้วยนะเอ็นเจ
โอ้ยยิ่ง easy เข้าไปใหญ่เลยถ้าจะแพ้หมาเนี่ยขยับหน่อยเร็วชิกกี้เดี๋ยวจะแพ้ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่นี่เอาเต้นออกมาเต้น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 
ฮือ
เต้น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 
มาเลยมาเร็วมาเร็ว
ไม่เห็นมาเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าบอกนะอยู่ในนี้โอ้ยโอ้
อุ้ยตกใจเลย
ผมดูถูกไม่ได้เลยมาแล้วนี่ไงเอ็นเจ
โอ้ยเจ้าจำสแก
ควิด นี่โอ้โหพยายามควิ
ควิดใครอ่ะ
ดผิดทาง <laughs> โอ้มันงงทิศทางไงเพราะเราอยู่ในนี้มันเข้ามาควิดไม่ได้
<laughs> เราอยู่นี่ โอ้
นี่มาวัดเลยวัดเลยมาหรือเปล่ามาหรือเปล่า
ยแน่ใจเหรอชิกกี้ อู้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 
เฮ้ยโอ้โหนี่ไงโอ้ติดโอ้โหโอ้โหนี่โอ้โหยิงแพะปะเนี่ยไม่ใช่ยิงหมา
โอ้ ย คิดว่าเด็กกระเด็นไปไหนล่ะโอ้โห ชิกกี้
ว่าไง
อ๋อตกใจนึกว่าเด็กหาย
นึกว่าเด็กโดนขวิดกระเด็นไปแล้ว
จะโดนขวิดกระเด็นแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังอยู่เอ็นเจ มาดูเลยมาเลย
ก็มาเด้
ก็มาดิครับติดโอ้โหนี่ฉันยืนเดินเข้าไปแบบใกล้ๆ
นี่ยืนอย่างนี้เลย โอ้โหโดดขึ้นเข้าไปบนนู้นแล้วชิกกี้
แล้วไงต่อขวิดเด็ก
ขวิดเด็กโอ้ขวิดไม่โดนเด็กยังไม่โดนเลยเป็นแพ้ภาษาอะไรกระจอกชะมัดเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหนี่ฉันยืนข้างหน้าอย่างนี้เลยยืนต่อหน้าเลยดิเป็นไง
ไปอ่ะขวิดปุ้ง
ขวิดโอ้ยเดี๋ยวโดน
โอ้ ยขวิดโดนนะชิกกี้
<laughs> ออกไปไกลเกินไม่ได้
โอ้โหที่จะแพ้ไล่ฉันอยู่อย่างนั้นเหรอ
เอาล่ะเช้าแล้วเอ็นเจ
ว้าวไปเลยไปเลยชิวๆ
โอ้โหเท่านี้เราก็พิสูจน์ได้แล้วว่าแบบว่าข้างในเนี่ยปลอดภัยแบบ 100%
ใช่แล้วบอกเลยมันโหดสุดๆไปเลยน้องๆขอแค่น้องๆมีอาชีพซานตาครูสอันนี้นะบอกเลยว่าโกงมากแล้วก็ถุงสุกของแบบชิกกี้
ใช่แล้วโอ้โหแล้วบอกเลยนะมีถุงสุกอย่างนี้ก็นี่สบายย่างกินไปเลยแบบนี้
อันนี้คือแบบ easy หรือถ้าน้องๆคนไหนไม่มีถุงสุกก็เอาแปลงแครอทมาปลูกข้างหน้านี่ก็ชิวเหมือนกัน
ใช่แล้วแล้วแบบนี้คือ AFK ได้เลยเนี่ยไม่ต้องมานั่งคาบของหรืออะไรเลย
ใช่แล้วนี่ฉันกะว่าฉันจะยืนหลับอยู่ตรงนี้นี่แหละ
เธอไม่หลับนะตาโปนขนาดนั้นไม่เรียกว่าหลับเลย
<laughs> หลับตาไม่ได้ไม่มีเปลือกตาให้ตายเถอะ
โอเคเท่านี้ก็พิสูจน์แล้วนะครับทุกคนว่าขอนไม้พร้อมกับป้อมปืนอยู่ได้แบบสบายๆ 100%
และนี่คือวิถีชีวิตแบบมือโปร ถึงแม้จะเป็นขอนไม้กระจอกกระจอกพวกเราก็เอาชีวิตรอดได้แบบมือโปรได้นั่นเอง
อยากให้เราไปเอาชีวิตรอดแบบมือโปรที่ไหนอีกสามารถพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ใช่แล้วจัดไปเลยนั้น
ที่ไหนเราก็สามารถเอาชีวิตรอดแบบมือโปรได้
ถูกต้องเลยนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะแล้วก็แวะไปซื้อพวงกุญแจ NJ Chicky มีขายแล้วที่ลิงก์ Shopee
แรปเลยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม 4:15 นะครับ
ไปละบ๊ายบาย
ไปปุยเจอกัน
เจอกัน